ยุคเซ็งโงกุไม่ใช่แค่หน้ากระดาษในตำราเรียน แต่มันคือยุคสมัยที่เลือดเนื้อและจิตวิญญาณของนักรบ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ มันคือช่วงเวลาที่ความภักดีและความทรนงถูกทดสอบอย่างหนักหน่วง ด้วยคมดาบและหอกอันแหลมคม เรื่องราวของนักรบผู้ยิ่งใหญ่มากมายถือกำเนิดขึ้นในยุคแห่งไฟสงครามนี้ และในบรรดาพวกเขามีสองกลุ่มคนที่โดดเด่น และเต็มไปด้วยปริศนานั่นคือซามูไรและนินจา พวกเขาคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน สองเงาที่ไม่อาจแยกขาด แต่กลับต้องต่อสู้กันเพื่อความอยู่รอด นี่คือช่อง Samurai Way 69 ที่จะพาคุณเจาะลึกจิตวิญญาณแห่งนักรบผู้ไม่เคยยอมแพ้ วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดตำนานบทหนึ่ง ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เรื่องราวของอิชิกาวะโกเอมอน ผู้ถูกขนานนามว่า เอ็นนินจาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดกับโอดะโนบุนากะ ผู้เป็นปีศาจแห่งโอวาริ เรื่องราวของนักรบซามูไรผู้ทรนง และนินจาผู้ไร้เงาที่ต้องมาปะทะกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือการทรยศหักหลังอันน่าสยดสยอง ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของชายผู้หนึ่งไปตลอดกาล ชีวิตของอิชิกาวะโกเอมอน นินจาผู้มีหัวใจซามูไร เรื่องราวของเขาสมควร ยุคทรมานแสนสาหัส ก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว การสิ้นสุดของตำนานนี้ คือการกลับมาของความถูกต้อง และบทสรุปที่ไม่มีใครคาดคิด ทิ้งอดีตซามูไรไว้เบื้องหลัง เพื่อฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักฆ่าไร้เงา เพื่อการแก้แค้น โลกแห่งนินจาไม่ใช่แค่เรื่องราวในตำนานที่เล่าขานกันมา มันคือโลกที่โหดร้าย และเต็มไปด้วยความลับ นินจาคือเงาที่ไม่มีตัวตน พวกเขาไม่ยึดติดกับศักดิ์ศรีหรือเกียรติยศเฉกเช่นซามูไร เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือการบรรลุภารกิจ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม โกเอมอนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในหมู่บ้านนินจา เขาต้องฝึกฝนร่างกายและจิตใจอย่างหนักหน่วงเพื่อที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ การฝึกฝนของนินจาไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่คือศิลปะแห่งการพลางตัว การหลอกล่อและการสังหารอย่างเงียบงัน ทุกๆเช้า เขาตื่นขึ้นมาเพื่อฝึกฝนวิชาการต่อสู้ด้วยมือเปล่า การปีนป่าย การวิ่งในที่สูง การใช้อาวุธลับต่างๆ และที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมลมหายใจและสมาธิให้แน่วแน่เพื่อที่จะสามารถหลอมรวมตัวเองให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ แต่ในความมืดมิดนั้นเอง จิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยภาพของครอบครัวที่ถูกสังหารอย่างทารุณ เสียงร้องไห้ของผู้เป็นแม่ยังคงก้องอยู่ในหูของเขาตลอดเวลา ความรู้สึกผิดที่ไม่อาจปกป้องพวกเขาได้ กัดกินหัวใจของเขา เขาใช้ความแค้นเป็นพลังขับเคลื่อนในการฝึกฝน ยิ่งฝึกฝนหนักเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอบอุ่นกันอีก กล้าชิดกับเป้าหมายแห่งการแก้แค้นมากขึ้น แต่แล้วในคืนที่มืดมิดที่สุด เขาก็ได้รับคำสั่งให้ลอบสังหารศัตรูที่ไม่คาดคิด ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปีศาจแห่งแคว้นโอวาริ ผู้เป็นต้นเหตุของความโศกเศร้า ทั้งหมดของเขา โอดะ โนบุนากะ ปราสาทอาซุจิ ปราสาทแห่งความยิ่งใหญ่และความทะเยอทะยานของโอดะ โนบุนากะ มันเป็นปราสาทที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อประกาศอำนาจ และอวดอ้างความยิ่งใหญ่ของเขา โครงสร้างของมันซับซ้อนและเต็มไปด้วยกับดักที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูทุกรูปแบบ แต่สำหรับโกเอมอน มันคือเป้าหมายเดียวที่จะทำให้เขาสามารถล้างแค้นให้กับครอบครัวที่จิตอยากไปได้ โกเอมอนซุ่มรอในเงามืด คอยสังเกตการณ์การลาดตระเวนของทหารยาม เขาใช้ทุกวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา เพื่อแทรกซึมเข้าไปในปราสาทแห่งนี้อย่างเงียบเชียบและไร้ร่องรอย ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือการหลอมรวมกับความมืดมิด เขาเป็นเพียงเงาที่เคลื่อนไหวไปตามซอกซอยของปราสาท ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นขึ้นในทุกๆวินาที หัวใจของเขาสูบฉีดด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเป็นกันระหว่างความกลัวและความมุ่งมั่น เขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เคยทำลายชีวิตของเขาอย่างเหี้ยมโหด โนบุนากะปีศาจที่ทุกคนหวาดกลัว และในขณะที่เขาเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เขาก็ได้รู้ว่ายังมีอีกหนึ่งเงาที่กำลังจับตาดูเขาอยู่ แต่เงาที่เขาเห็นนั้นไม่ได้มาจากฝั่งศัตรู ปาดแต่เป็นเงาที่กำลังก้มลงมองเขาจากบนหลังคาปราสาท มันคือเงาของ นินจาอีกคนและท่าทางของเงานั้นบ่งบอกว่ามันกำลังรอคอยการมาถึงของเขาอยู่แล้ว บนหลังคาปราสาทการต่อสู้ระหว่างเงากับเงาได้เริ่มต้นขึ้น นินจาปริศนาคนนั้นไม่ได้มาเพื่อขัดขวาง หากแต่มาเพื่อทดสอบการต่อสู้ ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและดุดัน โกเอมอนใช้ทุกกระบวนท่าที่เขามีเพื่อรับมือกับคู่ต่อสู้ที่เหนือชั้นคนนี้ ทั้งการใช้ดาวกระจาย การใช้โซ่และเคียว และการหลบหลีกในเงามืด การต่อสู้บนหลังคาปราสาทที่ลื่นจากสายฝนนี้โปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสายนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ยิ่งสู้ โกเอมอนก็ยิ่งได้เรียนรู้ คู่ต่อสู้ของเขาคืออาจารย์ผู้สอนของเขาเอง คนที่เคยช่วยชีวิตเขา และสอนวิชาให้เขา นินจาผู้ที่พาเขาก้าวเข้าสู่โลกแห่งความมืด และการต่อสู้นี้ไม่ได้มีเพื่อการฆ่าฟัน หากแต่เป็นการทดสอบสุดท้าย ก่อนที่เขาจะได้รับอนุญาตให้เข้าถึงตัวโนบุนะ อาการต่อสู้จบลงด้วยการที่โกเอมอนสามารถเอาชนะอาจารย์ของเขาได้ แต่ไม่ใช่ด้วยพละกำลัง หากแต่เป็นเพราะเขาได้ทำให้อาจารย์ของเขายอมรับในการเติบโตของเขา อาจารย์ของเขากล่าวว่า ในที่สุดเจ้าก็เติบโตเป็นเงาที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เจ้าสามารถทำในสิ่งที่เจ้าปรารถนาได้แล้ว โกเอมอนกล่าวขอบคุณและเดินหน้าต่อไป เขาไม่เคยคิดเลยว่าการแก้แค้นของเขานั้นจะนำเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าตกใจ พี่สุดในชีวิต เพียงหนึ่งในหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของแผนการที่โหดร้ายนี้ ในห้วงเวลาที่สับสนและเจ็บปวด โกเอมอนนะ ตัดสินใจที่จะไม่เดินตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ให้เขาอีกต่อไป เขาตัดสินใจที่จะไม่เป็นแค่เครื่องมือในการแก้แค้นที่ไร้จุดหมาย แต่เขาจะใช้ชีวิตของเขาเพื่อทำลายแผนการชั่วร้ายที่ใช้ชีวิตของผู้บริสุทธิ์เป็นเดิมพัน เขาเลือกที่จะหันคมดาบเข้าใส่พวกพ้องที่เคยร่วมทางกันมา เขาไม่ใช่นินจาอีกต่อไป แต่เขากำลังจะกลับไปสู่รากเหง้าของเขา การเป็นซามูไรผู้มีศักดิ์ศรี เขาไม่เคยต้องการจะเป็นนักฆ่า เขาแค่ต้องการที่จะปกป้องคนที่เขารัก แต่ความจริงอันโหดร้ายได้ผลักดันให้เขาต้องเดินไปบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำตา แต่ตอนนี้เขากำลังจะกลับมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ต้องสังเวยชีวิตไปกับแผนการที่สกปรกนี้ เขาต้องต่อสู้กับอดีตของตัวเอง เขาต้องต่อสู้กับกลุ่มนินจาที่เคยเป็นพวกพ้องของเขาเอง ทุกการฟันดาบของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความโกรธ ความเศร้าและความมุ่งมั่น เขาจะต้องกำจัดหัวหน้าของเขา และนำความยุติธรรมกลับคืนมาให้ได้ แต่การต่อสู้นี้จะนำพาเขาไปสู่จุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด และมันจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นไปตลอด การต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว โกเอมอนสามารถเอาชนะหัวหน้าของเขา และกลุ่มนินจาที่รับใช้โนบุนากะได้ในที่สุด แต่ชัยชนะที่แลกมาด้วยความสูญเสียมากมายนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสุข แต่กลับเป็นความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจของเขา ปราสาทอสุจิที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของโนบุนากะกำลังถูกไฟเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าธุลี โกเอมอนยืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางความว่างเปล่าของซากปรักหักพัง เขามองดูเปลวเพลิงที่กำลังโหมกระหน่ำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด เขาทำสำเร็จแล้ว เขาได้ทำลายแผนการชั่วร้าย และนำความยุติธรรมกลับคืนมาได้แล้ว แต่การกระทำของเขานั้นก็ทำให้เขาต้องกลายเป็นอาชญากรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โนบุนากะตัดสินใจที่จะไม่สังหารเขา หากแต่จับกุมเขาและตัดสินโทษที่รุนแรงที่สุด การต้มในกระทะทองแดงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำมันเดือด เพื่อให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการลงโทษสำหรับผู้ที่กล้าต่อต้านอำนาจของผู้ปกครอง พิธีประหารชีวิตถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ประชาชนมากมายเดินทางมาเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในวันแห่งการสิ้นสุดของตำนานนักรบในเงามืด ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด โกเอมอนถูกจับให้นั่งบนกระทะทองแดงขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำมันเดือดพล่าน เขามองขึ้นไปบนฟ้าด้วยสายตาที่สงบและไร้ซึ่งความหวาดกลัว เขารับรู้แล้วว่าการกระทำของเขานั้นได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนยนแปลงเขาได้ทำลายเส้นทางของตัวเอง และสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เขาไม่เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเลย แม้แต่น้อย แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เขาหันไปมองกลุ่มคนที่กำลังมองเขาด้วยความเกลียดชัง และเขาก็ได้เห็นลูกชายของเขาที่กำลังวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความหวาดกลัวหัวใจของเขาแตกสลาย เขาไม่เคยอ่าน ยากให้ลูกชายของเขาต้องมาเห็นภาพการจากไปอันน่าสยดสยองนี้ เขาใช้แรงทั้งหมดที่มีดึงลูกชายของเขาขึ้นมาไว้บนกระทะทองแดงและกอดเขาไว้แน่น เขาไม่สามารถปกป้องครอบครัวในอดีตได้ แต่ในวินาทีสุดท้าย เขาจะปกป้องลูกชายของเขาให้ถึงที่สุด เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างที่เขาเคยเผชิญมา ลูกชายของเขาปลอดภัยจากความร้อนระอุ แต่ตัวเขาเองกลับถูกเผาผลาญจนสิ้นใจ ตำนานของนินจาผู้มีหัวใจซามูไร จึงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล แม้ว่าชีวิตของอิชิคาวะ โกเอมอนจะจบลงอย่างน่าเศร้า แต่การกระทำของเขาก็ได้สั่นสะเทือนอำนาจของโอดะ โนบุนากะ และนำไปสู่การล่มสลายของระบบเก่า ความตายของเขาไม่ได้ไร้ความหมาย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การกระทำของเขาได้ปลุกจิตสำนึกของประชาชนให้ตื่นขึ้น และนำไปสู่การกลับมาของความถูกต้อง นี่คือตำนานของนักรบในเงามืดผู้กล้าหาญ ผู้ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องความยุติธรรม การที่เขายอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องลูกชายของเขา ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความภักดีที่ถูกกล่าวขานไปทั่วทั้งแผ่นดิน เรื่องราวของโกเอมอนได้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และถูกนำมาสร้างเป็นละครคาบุกิ เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ และนี่คือเรื่องราวจาก Samurai Way 69 ที่จะพาคุณเจาะลึกจิตวิญญาณแห่งนักรบผู้ไม่เคยยอมแพ้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ความรู้สึกของคุณให้เราได้รู้ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวตำนานนักรบญี่ปุ่นที่น่าติดตามในตอนต่อไป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้รับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ